สวัสดีค่ะจ้านั่นเด้อพี่น้ององค์ใส่สุองค์อันองค์นี่ ปู่เรากำลังสิจ่ายเงิน ลดให้อีกแน่ค่ะ
ลดจาก 47,000 ค่ะ
ทั้งหมดราคาเงินสดเท่าใดจ้า
47,000 ค่ะ
47,000แล้วลด
ลดแล้วเหลือ 44,000 บาท
เหลือ 44,000 บาท
ภาษีพร้อมโอนค่ะตอนนี้
อ๋อค่ะ
เบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จเนาะค่ะเนาะ
ค่ะเบ็ดเสร็จลูกค้าไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่มแล้ว
จ้าเอาหลวงปู่แล้วสิจ่ายเงินแล้วเด้พี่น้อง น้องเตยเอ้ย มึงเบิ่งไว้เด้อ มึงอาศัยผู้ใดได้ มึงก็ต้องเบิ่ง 40,000 บาทเนาะค่ะเนาะ นี่หลวงตาผู้นี้แหละค่ะ เพิ่นออกรถให้น้องเตยในราคา47,000ลดเหลือ44,000เข้าใจบ่นี่ล่ะรถคันนี้พุ่นเข้าไปน้ำเล่าพุ่นนี่รถคันนี้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งน้องเตยมีรถขี่แล้วนะคะ ต่อไปนี่เจตู่สิบ่ได้ไปหับไปส่งแล้วเศร้าเป็นลูกเจตู่แล้วบัดที่นี่สุดเทียนี่โอ้ยฝนตกฝนลงต้องตื่นไปส่งคนแล้วก็4 โมงแลงก็ต้องกลับมาหับอีกค่ะ พี่น้องคะจ้ะหลวงปู่แล้วซื้อให้แล้วจัดให้เรียบร้อยหลานสาวผู้เดียว มีผู้เดียวนี่ล่ะที่เลี้ยงเราไว้อยู่เดี๋ยวนี้เว้าซื่อๆแล้วถามยามใดก็ว่าอั่นเพราะว่าเจ๊ตู่พาแกมาสองสามรอบแล้วเด้มาไปหยังเตย ไปหาหลวงปู่หลวงปู่ที่แรกเจ๊ตู่ก็บ่เคยลงรถไปนำเด้ก็นึกว่ามันไปหาปู่แบบว่าปู่บ่แม่นปู่ผู้บวชเนาะบัดเอาไปมาเพิ่นว่าหลวงปู่ว่าซั่นว่าเอ้าพระตัวนี้วะให้เงินเทื่อละพันสองพันว่าซั่นว่ามันก็พอได้ใช้ได้สอยนำปู่นี่ล่ะแต่ว่าค่ะมาบ่มีมาขอดูหลายเนาะบัดนี้ละปู่เราซื้อให้47,000กับให้เงินไปอีกแล้วเราบอกว่า อย่ามารบกวนเราอีกเด้อบัดนี้ว่าซั่นว่า สดๆเด้อค่ะ พี่น้องสดๆจ้ะสดๆเด้อค่ะเนี่ยพี่น้องค่ะอ้าเตยเอ้ยตั้งว่า40,000กว่ามึงกูขอร้องเด้อเตยเอ้ยมึงอย่าลืมเราเป็นเด็ดขาดเด้อแต่ขนาดพอมึงแต่แท้ๆยังบ่กล้าออกให้มึงเลยไปกราบเล่าไปไหว้เล่าให้คุณอันนี้ก็จักแม่นหยังดอกพายคักกระเป๋าร้านรถนี่จอดอันอยู่ไสก่อนร้านรถอยู่อาสามารถเด้อค่ะ เด้อซื้อร้านนี้หยังฮะซื้อร้านนี้หยังค่ะ KK CKK พะนะพี่น้องอ่ะไปหา
CJK
ร้านหยังก่อนน้องเตย
JK
CJK เนี่ยหลวงปู่เราเป็นผู้ออกให้หลวงปู่องค์นี้แหละพี่น้อง 40,000 กว่าโอ้ยขนชิงลุก มึงจื้อไว้เด้อเตยเอ้ย
นี่หลวงปู่อยู่วัดนี่
เอาบ่หลวงปู่อยู่วัด
เซเว่นนะ
หลวงปู่อยู่วัดอีกเด้ หลวงปู่อยู่วัดผุนที่พี่น้องเดี๋ยวสิเห็นเราอยู่ดอกเพราะว่าสิเอารถไปให้เราเจิมอยู่ เอาพี่น้อง FC สุผู้สุคนคลิปนี้เกตู่ขอลงคลิปซะก่อนเด้อ รวยๆกันสุผู้สุคนค่ะ